เข้าเดือนที่8ยังมีอีก2 เดือนอีก2 เดือน
ใช่ครับ
2 เดือนที่โตกี่เมตร รู้ไหมหน้านี้ อาทิตย์ละกี่ใบ
นั่งครับ
อาทิตย์ละกี่ใบ1 ใบก็คือ1 ข้อไหม เราเป็นนักเรียนเนี่ยเราต้องรู้จักอ้อยที่ดี1ใบคือ1 ข้อ
จะได้หรือเปล่า ตัดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยปกติจะตัดแล้วมาเลย
อ๋อมันเลยเหี่ยวน้ำหนักหายเลยใช่ไหม
<laughs> หนัก
แล้วก็เริ่มการนับอ้อย นะครับเรารู้อยู่แล้วการนับอ้อยเนี่ย นะครับจำนวนลำเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว นะครับว่าใน1 ไร่เนี่ยพื้นที่1 ไร่นะ เนี่ย ใครจะถ่ายรูปถ่ายไปนะ เนี่ยเป็นการประเมินนับอ้อยที่เราไปนับกัน นะอันนี้เป็นการประเมินนับอ้อยผมบังใช่ไหมอาจารย์เกะกะซะแล้ว นะเป็นการประเมินนับอ้อยที่ถูกวิธีก็คือนะครับ เราต้องหาระยะร่องมาก่อน นะอาจารย์แชมป์สอนแล้วเนาะวิธีการหาระยะร่องเนาะ สอนแล้วต้องวัดให้ถูกนะ เรียนแล้วต้องรู้นะว่าระยะร่องเขาวัดกันยังไงนะ เราก็ไปหาระยะร่องมาก่อนพื้นที่1 ไร่คือ 1,600 ตารางเมตรหารด้วยระยะของร่องอ้อยก็คือ 1.6 สมมติว่าอันนี้ 1.6 มันจะได้เท่ากับ 1,000 เมตร ส่วนใหญ่อาจารย์แขกพวกผมชอบปลูกระยะร่อง แนะนำคือ 1.5 ไม่เกิน 1.6 หลายคนชอบถามอาจารย์ครับแล้วร่องอันไหนที่แนะนำอันนี้เลยครับ 1.5 ถึง 1.6 เป็นร่องที่ให้ประสิทธิภาพอ้อยใหม่และอ้อยตอดีที่สุด เท่าที่เก็บตัวเลขมา เราเคยเรียนแล้วไม่ใช่เหรออาจารย์แชมป์สอนแล้วไม่ใช่เหรอ วัดกลางเนี่ยนะกลางร่องนี้ถึงกลางร่องนี้เนาะ ไม่ใช่วัดข้างในที่รอยล้อรถไถไม่ใช่นะ ชาวไร่วัดผิดกันประจำเลยครับคุณปลูกร่องเท่าไหร่โอ้ยผมปลูกเม็ดเดียวเฮ้ยเม็ดเดียวปลูกไงผมเอารถไถวิ่งเข้าได้เลยเม็ดเดียวอะ เม็ดเดียวมันปลูกรถไถวิ่งเข้าได้ยังไงวะ มันไปวัดร่องไอ้ตรงที่ว่าว่างๆอยู่อะที่อ้อยมันแตกกอออกมาแล้ววัดตรงนั้นอะว่างๆบอกร่องมันอยู่ตรงนั้น พอไปวัดจริงๆเมตร 80นู่น แล้วก็เอาตัวเลขมาให้เราโอ้โหคูณกันยาวเลยกลายเป็น 20,000 ลำนู่น แต่จริงๆพอไปคูณจริงๆเหลือ 9,000 ลำเอ้าไม่รู้ว่าอาจารย์วัดกลางร่องแบบนี้ผมก็นึกว่าวัดตรงรอยล้อรถไถวิ่ง เนี่ยความเข้าใจยังผิดเยอะมากนะของเกษตรกรเราดังนั้นเราเรียนแล้วนะการนับอ้อยเราเรียนแล้วนะว่าจะได้เท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้เลยนะประมาณนี้แหละก็คือระยะ5 เมตรถ้าเรานับได้เฉลี่ย3ร่องนะ 3 ร่องสมมติว่าเรานับ3ร่องได้เฉลี่ยออกมา54ลำเนี่ย1 เมตรเท่ากับประมาณเนี่ย 10.8 ลำนะครับดังนั้นอ้อย1ไร่เนี่ยความยาวประมาณ 1,000 เมตรนะก็จะอยู่ประมาณ 10,000 ลำหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งประมาณนี้แหละ นะไม่ว่าร่องเดี่ยวหรือร่องคู่ เหมือนกัน แต่ต่างกันตรง ขนาดของลำและ น้ำหนักของลำ โอเคไหมครับ ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการตัดเข้ามาครับ ข้างในนะไปเลือกลำเล็กกลางใหญ่อย่างเงี้ย เมื่อกี้นี้ลองเล็กเล็กกลางใหญ่ใช่ไหม สามลำลองชั่งดูรวมเลยประเมินนี่เป็นการประเมินให้ดูคร่าวๆนะครับเล็กกลางใหญ่นะครับเอาสามลำมารวมชั่งรวมกัน ได้ประเมินตันก่อน มีเมื่อกี้มีเท่าไหร่นะ24แล้วก็20แล้วก็15ใช่ไหมอันนี้ประเมินเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ
4.6 โล
4.6 หาร 3นี่เห็นไหมเขาบอกมาก่อนเลยเนี่ย 19.6 ตันพอใจไหม ค่าเฉลี่ยครับตอนนี้คือ 19.6 ยังเหลือเวลาโตอีก2 เดือนคือ 10 ตันเป็น 29.6 ตันครับ เห็นไหมเราเป็นนักธุรกิจต้องแบบไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขครับปึ๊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 บต้องมาทันทีครับนะอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องเพราะเราเป็นนักธุรกิจนะครับอันนี้ก็คือวิธีการ นะครับอย่างที่บอกเล็กกลางใหญ่เอามาชั่งน้ำหนักนะครับแล้วหาค่าเฉลี่ยต่อลำคูณด้วยหมื่น ถูกไหมครับคิดว่าได้หลักตามหลักสูตรไหม ฮะ ได้ไหม จริงเลย ลำใหญ่ อ่ะนักเรียนขอแรงคนสักคนหนึ่งมีใครบ้างมีมีดไหมมีตลับเมตรไหมเดี๋ยวตรวจอ้อยอาจารย์แขกก่อนเลยได้1 โลป่ะ อ้าวมีใครมีตลับเมตรไหม อ้าวเรานักเรียนได้ไหมต้องพิสูจน์ทราบเราต้องรู้จริง อ้อยอาจารย์แขกต้องรู้จริง ลองดูซิ
อะไร
เดี๋ยววัดดูที่ความยาวเท่าไหร่นั่น เบอร์
อ๋อนะฮะ
เนี่ย
อ๋อตองหนึ่งครับ
CSB
CSB 08-111
111อันนี้ปลูกวันที่27ใช่ไหม
27 ธันวา
27 ธันวา นี่ก็ประมาณเข้าเดือนที่8 4 ข้อข้อละ
แสดงว่านี่คนละเบอร์
เอา13 เซนพอเอา13 เซนคูณด้วย4เข้าไป ติ๊กตอกเร็วเร็วใครมีเครื่องคิดเลขช่วยกันทำมาหากินเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่กลับดึก ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเวลานะ52 เซนมีระยะเวลาเหลือกี่เดือน2 เดือนโตอีกเท่าไหร่ อีก1 เมตรได้อีกกี่ตัน 1 เมตรก็คือ1 เมตรคือ1 กิโลแล้วหมื่นลำได้กี่ตัน10 ตันดังนั้นเหลืออีก2 เดือนได้อีกกี่ตัน อีก10 ตัน ถูกไหม ถูกไหมครับก็คือมันจะยาวได้อีกประมาณ1 เมตรถูกไหม1 เมตร1 เมตรก็คือ1 กิโลถูกไหมครับ1 กิโลต่อลำอ้อย1 ไร่มีกี่ลำ หมื่นลำใช่ไหมที่เราไปนับมาแล้ว21เมื่อวาน
เรื่อง
เนี่ยเป็นการคะเนเป้าตัวเลขเนี่ยว่าเราจะได้อีกเท่าไหร่
อันนี้เล็กอันนี้เล็ก
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยผมอยากจะให้นักเรียนเราเป็น ไม่ใช่ ชาวไร่ ผมไม่อยากให้เราเรียกพวกเราคือชาวไร่อ้อย เปลี่ยนสรรพนามใช่ไหม เราไม่ใช่ชาวไร่อ้อยครับ
ตัดหัวก่อน
เราคือ นักธุรกิจ ไร่อ้อยครับ ดังนั้นนักธุรกิจไร่อ้อยทุกอย่างเครื่องคิดเลขต้องอยู่ในสมองหมด นะต้องคำนวณหมดจริงไหมจริงไหมจริงไหมใช้เปล่าช่างดูโม้ไหมหลอกเปล่าวัดข้อดู นี่เขาเรียกว่านักธุรกิจไร่อ้อยครับไม่ต้องมาหลอกผมครับต้องเป็นครับ อ่ะลองชั่งดูสิ
ช่างเลยใช่ไหมครับ
ชั่งเลยเอาข้างหน้าดูหน่อย
นี่ไซส์ใหญ่นะครับ
ไซส์ ใหญ่ เกินไหม โลหนึ่งขีดอ่ะข้างหน้าช่วยเป็นพยานสักขีพยานให้เพื่อนๆข้างหลังได้เห็น
นี่ลำเดียวกันนะครับ
ว่าจะไม่ผ่าน
นะ
นี่ลำเดียวกัน ลำนี้
2 โล 4เอาคูณเลย2 โล 4คูณหมื่นเลย ฮะ เท่าไหร่นะครับ24 ตันแล้วสำหรับลำนี้ ใช่ไหม ถ้ามีลำนี้ไซส์นี้ 10,000 ลำตอนนี้24 ตันแล้วเหลืออีก2 เดือนอีกกี่ตัน
นั่นแหละ
ที่เมื่อกี้เราบอก10 ตันรวมเป็น34 ตัน เป็นไง ช่างดูอ้าวช่างให้ CNN ดูหน่อยน้ำหนักเท่าไหร่ อ๋อ9 ขีดกว่า
อันนี้ลำเดียวกันครับ ลำกลาง
น้ำหนักเท่าไหร่เอารวม2 โลนิดๆอ่ะตีว่ากี่ตันแล้วอันเนี้ยไซส์นี้20 ตันอ้าวลำเล็กสิ
อันนี้ลำเล็ก
เอาลำเล็กครับ
ที่บ้านอาจารย์ลำเล็กหายากนะครับ
เข้าบ้านหาลำเล็กไม่ค่อยมี นี่เป็นไง เฮ้ยไม่ใช่8 ขีด
อันนี้ลำเล็กนะครับโดมลำเล็ก
นี่ลำเล็กนะขนาดลำเล็กนะ ตอนนี้เท่าไหร่
โลครึ่ง
โลครึ่งเป็นกี่ตัน15 ตันนะเห็นไหมเนี่ยคือความแตกต่างอะไรอย่างที่บอกเนาะ จำนวนลำเท่ากันแต่ขนาดลำไม่เท่ากันน้ำหนักเท่ากันไหม นั่นแหละครับนี่คือภาพลวงตา นะนี่คือภาพลวงตาดังนั้นตอนนี้เอามาให้เห็นใหญ่ก็มีเล็กก็มีดังนั้นการปลูกอ้อยจะใส่กลับไปจะใส่พันธุ์อ้อยเยอะไหม ไม่เยอะแล้วนะอย่างที่เราบอกนะครับการที่จะทำพันธุ์อ้อยให้ได้ปริมาณเยอะๆน้ำหนักเยอะๆเนี่ย ยิ่งปลูกให้มันขึ้นห่าง ยิ่งดีนะครับ เมตรหนึ่งเนี่ยผมจริงๆอะผมชอบประมาณไม่เกิน3 หน่อ ถ้าให้ผมเลือกนะให้ผมเลือกได้ผมขอเมตรหนึ่งไม่เกิน3 หน่อ2 หน่อยิ่งดีแล้วมันจะได้ผลผลิตดีไปยันอ้อยต่อ4ต่อ5ด้วย เพราะมันเป็นเง่าเดียวกัน มันเป็นเง่าเดียวกันนะครับดังนั้นไอ้ความโต นะของขนาดลำอ้อยมันเป็นเรื่องที่ จำเป็นที่เราจะต้องไปเช็คกลับไปที่บ้านนะเป็นการบ้านนะอันนี้ถือว่ากลับไปกันเป็นการบ้านทุกคนต้องไปทำการบ้านส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์นะเข้าไปนับอ้อยของตัวเองเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่บอกให้เราเห็นชัดเจนว่าอะไรครับก็คือที่อาจารย์ยูโดมาให้เห็นก็คืออันนี้แหละนะแต่พอดีผมใช้เป็นแบบใบบรรทัดรูๆเพื่อให้เราได้เห็นง่ายๆก็คือถ้าเรามีอ้อยขนาด20 มิลเส้นผ่าศูนย์กลาง20 มิลมันจะมีพื้นที่หน้าตัด314พื้นที่หน้าตัดก็คือน้ำหนักนั่นแหละ นะถ้าเรามีอ้อยเส้นผ่าศูนย์กลาง25 มิล นะพื้นที่หน้าตัดก็จะเป็น490นะครับแต่พอเป็นอ้อย35 มิลปุ๊บจะเป็นพื้นที่หน้าตัดอยู่961 มิล อะไรที่มันบอกเราบ้าง เราดูครับระหว่าง20 มิลกับ35 มิลไม่น่าจะต่างกว่ากันเท่าตัวถูกไหม อ้อยนี่20เนาะถ้ามันเท่าตัวน่าจะเป็น40ใช่ไหม ใช่ไหมเราคิดว่าถ้ามันโตเท่าตัวน้ำหนักต่างกันเท่าตัวมันต้องเป็นไซส์40ถูกไหมแต่พอคุณมาดูพื้นที่หน้าตัดครับ20 มิลกับเป็น314แล้ว35 มิลเนี่ยที่เราคิดว่าไม่น่าจะเท่าตัวมันเป็น961คุณว่ามันกี่เท่าครับ น้ำหนักมันต่างกัน3 เท่าตัวนะ โดยที่มันนึกว่าเฮ้ยมันจะต่างกันแค่ไม่ถึงเท่าหรอกเพราะมันต้องเท่ามันต้อง40แต่จริงๆมันไม่ใช่ นะมันไม่ใช่ก็คือ20 มิลเนี่ยกับไอ้35 มิลเนี่ยดูอาจจะต่างกันน้อย แต่น้ำหนักเนี่ยมันห่างกันไปถึง3 เท่าตัว นี่แหละสิ่งที่ชาวไร่ไม่รู้ นะครับอ่ะไม่เป็นไรใกล้ๆ20กับ25ไอ้ที่ต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ คุณดูครับไอ้ที่ต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ314กับ490ต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ครับ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหนักธุรกิจอะไรเนี่ยคิดไม่ทันเลย เราบอกแล้วเราไม่ใช่ชาวไร่อ้อยเราเป็นนักธุรกิจปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บหัวลงไปทันทีนะไม่ต่างกว่า 30-40% เห็นไหมน้ำหนักสมมติเราได้แค่